สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเพลงที่ผมได้จัดทำขึ้นมานะครับ อันดับแรกเลย ผมใส่การเปลี่ยนคีย์เพลงไป2ครั้งครับ ก็คือจาก major ไป minor แล้วก็กลับมา major อย่างที่2ผมนำ secondary dominant และ M6 มาใส่ในเพลงและนำมาเปลี่ยนคีย์เพลงครับ อย่างที่3ผมนำ augmented six ทั้ง3รูปแบบมาใส่ในเพลงของผม และอย่างสุดท้ายผมนำเมโลดี้เข้าไป โดยนำรูปแบบชนิดต่างๆมาจาก Non Chord Tone เพื่อเป็นไกด์สำหรับการทำลายเมโลดี้ครับ ก็ต่อไปนะครับเป็นเพลงที่ผมได้จัดทำขึ้นมาครับ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ